อ่ะอ่ะ ทุกคนในที่สุดคลิปปูหนีบอีปิของเขาก็ฮอตห้าหมื่นหัวใจแล้ว แล้ววันนี้เขาสิมาให้
มึงไปคายลิ้นทิ้งไป
กินข้าวปูให้ทุกคนได้บอกกันนะจึ๊กกรูจึ๊กกรูแล้วเขาก็ได้ไปเอากระปูมาแล้วนะทุกคนคือมันแบบเป็นตะยานหลายอ๋อเฮ้ยเอ้ยมันตายออกแล้ว <laughs> วันนี้เขาก็มาในธีมสาวคีฟีโนแดง ยุคเก้าศูนย์นะน้อยเนอะนะทุกคน
คำแรกที่กินเข้าไปมันรู้สึกว่ากินปูดิบเลยทุกคน แต่คิดไปคิดมาเออก็ปูดิบ หลายคนอาจจะถามว่าเป็นหยังคือบ่ปูใหญ่มากิน คือบ้านกูมีแต่ปูนาและก็ปูน้อยแบบนี้แหละ กินได้สำนี้ก็มาปูเลยเลยทั้งกินทั้งรู้สึกขยื่ง แต่บ่เป็นหยังเพื่อ เอฟ ซี เขาเฮ็ดได้ โอ้ยสิเข้าปากกับบ่เข้านะมึงเอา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  ป้านไล่จับกระปู เอากระปู มึงเช็ดกับกูจะเช่นบอกกัดมากูกัดกลับไม่โกงกันนะจ๊ะ กัด โอ้ มันกัดไม่ปล่อยเลยทุกคนโอ้ยบาดเจ็บสาหัสแฮง
โอ้ my god บ่แม่นเรื่องง่ายเลย
ถ้าบ่เห็นกูลงคลิปนี้แสดงว่ากูบ่อยู่แล้วเด้อ
คำสุดท้าย
เป็นเทื่อเดียวและเทื่อสุดท้ายแล้วที่จะกินกระปูดิบแบบนี้
โอ้บาดเจ็บสาหัสแฮงโอ้ยโอ้ย